สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสนะคะ แต่ว่าเป็นกระแสในเรื่องของการโดนหลอกขายนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นบอนสีนกกระทานะคะ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆโดนหลอกขายเป็นหัวไม้ตัวอื่นๆนะคะ ตัวแพงๆนะคะ เวลาเพาะออกมาจะเป็นตัวลักษณะนี้นะคะ ถ้าใบเขาเป็นลักษณะนี้จุดแต้มเขาเป็นลักษณะนี้เขาคือบอนสีนกกระทานะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนที่สงสัยแล้วก็ถามกันเข้ามานะคะว่า เอ๊ะทำไมบอนสีนกกระทาเนี่ยถึงเอามาหลอกขายกันเยอะจังนะคะ จริงๆบอนสีนกกระทาเป็นบอนสีที่หาได้ทั่วไปนะคะ หาได้ทั่วไปหาได้ง่าย แล้วก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่าเป็นบอนสีที่หาได้ง่าย แล้วก็ราคาถูกนะคะ ก็เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่พวกมิจฉาชีพอะค่ะ เพจที่เขาขายเป็นบอนสีตัวแพงๆเนี่ยเขาจะเอาตัวนี้มาหลอกเป็นบอนสีตัวอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเพจที่เขาขายบอนสีโชว์รูปสวยๆนะคะ ไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะคะ บางที รูปสวยๆเนี่ยเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศ แต่ว่ามาใส่ชื่อเป็นบอนสีในไทย หรือว่าบางทีบอนสีคือใส่ชื่อไม่ตรงกับต้นที่เขาลงรูปแล้วกันนะคะ แล้วก็เขาจะขายค่อนข้างถูกนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปเจอแบบนั้นเนี่ยให้ระวังเอาไว้นะคะ ว่าจะโดนหลอกนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเพจใหญ่ๆที่แบบว่า เพิ่งสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็ขายแบบทำโฆษณายิงโฆษณาอะไรเงี้ย แล้วก็เขาจะขายถูกๆอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เพื่อนๆระวังนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่เพื่อนๆที่ได้ไปนะคะ ก็จะเป็นนกกระทานะคะ ก็มี inbox เข้ามาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆที่รู้จักนะคะ เขาก็โดนมาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่สั่งหัวบอนสีมานะคะเพาะออกมาแล้วแบบเป็นลักษณะนี้นะคะ กระดูกของเขาเป็นสีชมพูนะคะ แบบนี้แล้วก็ หรือว่าบางที่หรือว่าตอนที่เขาแกะเขาก็จะออกเป็นสีชมพูม่วงๆหม่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จุดแต้มของเขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือนกกระทานะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงในการซื้อหัวบอนสีนะคะ ช่วงนี้จริงๆบอนสีราคาเริ่มที่จะ ทรงๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะไปหาต้นที่เขามีมาพร้อมใบได้เลยนะคะ ก็น่าสะสมกว่า น่าเสี่ยงกว่าการที่เราเอาเงินของเราเนี่ยไปซื้อหัวบอนสีแบบตามเพจที่เราไม่รู้จักนะคะ แล้วก็เสี่ยงคือเอามาเพาะแล้วก็ได้เป็นบอนสีพื้นๆแบบนี้นะคะ บางทีถ้าเราซื้อแค่ เขาเรียกว่าซื้อแค่ตัวเดียวไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าบางทีเราซื้อหลายตัวนะคะ มาเพาะเป็นนกกระทาหมดก็คือเงินไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราเสียเวลาในการเพาะแล้วก็หล่อเขานะคะเนาะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆระวังนิดนึงนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูบอนสีนกกระทานะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆรู้จักนะคะ แล้วก็เพื่อนๆบางคนก็ inbox เข้ามานะคะว่า ลักษณะบอนสีแบบนั้นแบบนี้เนี่ยใช่นกกระทาหรือเปล่าซื้อมาจากเพจต่างๆ มาเพาะนะคะ ก็ระวังนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับบอนสีนกกระทานะคะ ให้เพื่อนๆเอาไปเปรียบเทียบดูสำหรับเพื่อนๆหลาย ๆ คนที่ inbox มาถามนะคะ ว่าได้มาลักษณะแบบนี้เป็นใบแต้มๆจุดๆเนี่ยใช่นกกระทาหรือเปล่า ซึ่งถ้าจริง ๆ บอนสีหลาย ๆ ตัวเขาก็มีลายแต้มจุดๆแบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ ถ้าเกิดว่าไม่เห็นรูปของเขาเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ เพราะฉะนั้นวันนี้มุมเกษตรก็เลยพาเพื่อนๆมาดูบอนสีนกกระทาอีกครั้งหนึ่งนะคะเขาจะมีเป็นทางแบบนี้นะคะ หลายๆ คนเขาเรียกว่าสะพานนะคะก้านของเขานะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สีดำออกม่วงๆนะคะ แล้วก็เป็นสีขาวออกชมพูนิดๆนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ให้ระวังเพจหลอกขายเอาไว้ละกันนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูบอนสีนกกระทาแค่นี้ก่อนนะ แล้วก็มาเตือนเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ ที่กำลังจะหันมาสะสมบอนสีนะคะ ก็ ระวังเพจปลอมแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ